สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมมาติดตามชมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ครับ โดยในวันนี้นะครับเวลา 16:52 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อรับพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ที่พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในโอกาสนี้นะครับนายอัมพลกิติอัมพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพันเอกณัฐวุฒิ ภาสุวรรณิชยพงศ์ฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 วันนี้เวลา 16:52 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณพระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 ที่ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วในโอกาสนี้นายอัมพลกิติอัมพล เลขาธิการคณะรัฐมนตรี พันเอกณัฐวุฒิ ภาสุวนิชยพงศ์ ฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองกาลกัตตา สาธารณรัฐอินเดีย วันที่ 22 กรกฎาคม 2557 วันนี้เวลา 6 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษที่ PG1 เสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองกาลกัตตา สาธารณรัฐอินเดีย โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และลูกเสือชาวบ้าน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินไปครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาและข้าราชการกองวิชาประวัติศาสตร์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญต่างๆของเมืองกาลกัตตา สาธารณรัฐอินเดีย เมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมอินเดีย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One เขตดินแดง และทรงเปิดชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้เวลา 18:23 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เขตดินแดง กรุงเทพมหานครทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2557 เพื่อเฝ้าระวังนักศึกษาให้ปลอดภัยจากยาเสพติด โดยให้นักศึกษาจัดกิจกรรมร่วมกันที่แสดงออกถึงความรักความอบอุ่น ร่วมสุขร่วมทุกข์ เข้าใจและแก้ไขปัญหาระหว่างกัน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิก มีทักษะในการดำรงชีวิต ปลูกฝังเจตคติให้รู้จักปฏิเสธสิ่งเสพติดภายใต้พระดำรัส เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยนักศึกษาได้จัดตั้งกลุ่มกิจกรรมต่างๆ อาทิ กลุ่มประดิษฐ์หุ่นยนต์ และได้พัฒนาเป็นหุ่นยนต์กู้ภัย ทำลายวัตถุระเบิด ส่งมอบให้นำไปใช้ในภารกิจต่างๆ ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และยังมีกลุ่มสอนทำเค้กบราวนี่อบไมโครเวฟ การทำช่อดอกไม้จากกระดาษ การทำบุหงารำไป และศิลปะเดโคพาจ จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีการจัดตั้งชมรม To be Number One ในชุมชนกรุงเทพมหานครจำนวน 107 ชมรม ครบทั้ง 50 เขต มีสมาชิกจำนวน 9,472 คนในส่วนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร มีการจัดตั้งชมรม To be Number One จำนวน 438 ชมรม ครบทุกโรงเรียน ตามมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร มีสมาชิกกว่า 250,000 คน และของเขตดินแดง ซึ่งได้สนองพระดำริในการจัดตั้งโครงการ To be Number One และมีผลสำเร็จในการดำเนินงานแล้วระดับหนึ่ง ได้แก่ชมรม To be Number One เคหะชุมชนดินแดง แฟลต 1-20 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทน 1 ใน 10 ชมรมของกรุงเทพมหานคร และในการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับประเทศ ประจำปี 2557 บริษัท CPO จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้าโชคชัยร่วมมิตร ได้รับรางวัลชมเชยประเภทชมรม To be Number One ในสถานประกอบการขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากศูนย์บริการสาธารณสุข 4 ดินแดง และศูนย์บริการสาธารณสุข 52 สามเสนนอก จำนวน 30 คน ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ พร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัวเฝ้า โอกาสนี้ได้พระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติดได้อย่างถาวร พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานพระวโรกาสให้เจ้าหญิงโซนัมเดเชนวังชุก พระกนิษฐาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรภูฏานเฝ้า วันนี้เวลา 15:50 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จออกณวังสุโขทัย ประทานพระวโรกาสให้เจ้าหญิงโซนัมเดเชนวังชุก พระกนิษฐาในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏานและคณะเฝ้า รับประทานคำแนะนำในการทรงงานด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งการพัฒนาผู้ต้องขังหญิง ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทย ตามคำกราบทูลเชิญของศาลยุติธรรม ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคม 2557 ในโอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้นายดิเรกอิงคณินันท์ประธานศาลฎีกาและคณะร่วมเข้าเฝ้าด้วย ทั้งนี้ราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรภูฏานมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนาน โดยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนั้นแผ่กระจายไปในหลายๆภาคส่วน รวมถึงความสัมพันธ์ทางการศาสนาและกระบวนการยุติธรรมด้วย เห็นได้จากความร่วมมือระหว่างศาลยุติธรรมไทยกับศาลยุติธรรมแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ในการจัดโครงการอบรมและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้พิพากษาและข้าราชการศาลของทั้งสองประเทศหลายครั้ง ทำให้บุคลากรในฝ่ายตุลาการของทั้งสองประเทศได้เรียนรู้ระบบกฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีทางกฎหมายตลอดจนประสบการณ์ในการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความยุติธรรมของทั้งสองประเทศสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทั้งสองประเทศด้วยดีตลอดมา เวลา 16:36 น.ประธานพระวโรกาสให้นายดิเรก อิงคนินันท์ประธานศาลฎีกาและคณะผู้บริหารศาลยุติธรรมเฝ้าถวายวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงซึ่งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงจบการอบรมหลักสูตรดังกล่าวรุ่นที่ 16การอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือบยศ.นั้นสำนักงานศาลยุติธรรมได้จัดอบรมมาตั้งแต่ปี 2539 จนถึงปัจจุบันได้จัดการอบรมให้แก่ผู้บริหารองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมไปแล้ว 18 รุ่นในการอบรมแต่ละครั้งผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับแนวคิดที่เป็นประโยชน์ต่อการนำไปพัฒนาและปรับปรุงการบริหารงานขององค์กรและหน่วยงานของตนเองและต้องทำเอกสารวิชาการส่วนบุคคลเพื่อนำเสนอแนวคิดต่อการปรับปรุงการบริหารงานยุติธรรมและกฎหมายของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วย องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการตู้ยาเพื่อน้อง 3 จังหวัดชายแดนใต้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ บ่ายวันนี้นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการตู้ยาเพื่อน้อง 3 จังหวัดชายแดนใต้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณอุทยานการเรียนรู้ต้นแบบและบริการ TK Park ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครซึ่งมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาระบบยาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและกองพลที่ 1 รักษาพระองค์จัดขึ้นเพื่อระดมทุนในการจัดซื้อตู้ยาพร้อมยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นตลอดจนจัดทำหนังสือคู่มือตู้ยาโรงเรียนและแนวทางการรักษาโรคฉบับภาษาไทยมาลายูเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขาดแคลนและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สำนักงานกปร.จัดโครงการสื่ออาสาสืบสานพระราชดำริเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2557 ณ เมืองบาดฮอมบวม สาธารณรัฐ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.โดยนายสุวัฒน์เทพอารักษ์เลขาธิการกปร.ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน โดยนางนงนุชเพชรรัตน์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลิน จัดโครงการสื่ออาสาสืบสานพระราชดำริ เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2557 ทั้งนี้เพื่อให้ครอบครัวคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ได้รับรู้ถึงการทรงงานของทั้งสองพระองค์ ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปี และผลสำเร็จของการดำเนินงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สามารถพัฒนาประชาชนในประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ทุรกันดารจนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมในงานประกอบด้วยการจัดฉายสารคดีชุด จอมปราชญ์แห่งการพัฒนา การบรรยายพิเศษเรื่อง กษัตริย์นักพัฒนาและผลจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ที่ก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง 4,447 โครงการ และประชาชนได้ประโยชน์จากโครงการโดยเลขาธิการกปร.นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทั้งยังเปิดให้ผู้ที่ไปร่วมงานได้ลงนามถวายพระพรรวมทั้งการลงนามถวายพระพรผ่านออนไลน์ด้วยนอกจากนี้ได้นำผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลงานราษฎรที่ได้รับการส่งเสริมจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์จากทุกภาคโดยใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นเช่นตะกร้าและหมวกที่ทำจากหญ้าแฝกผ้าฝ้ายทอมือกระเป๋าผ้าย้อมครามข้าวกล้องและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตรซึ่งได้รับความสนใจจากคนไทยและชาวต่างชาติที่ไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร่วมกับเครือข่ายช่วยชาวนาผู้ประสบอุทกภัยให้ก้าวไกลด้วยการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่และภาคีเครือข่ายร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เช้าวันนี้ณศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครมีการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเพื่อนพึ่งพาอิ่มสุขไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิกแฟร์ซึ่งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร่วมกับเครือข่ายช่วยชาวนาผู้ประสบอุทกภัยให้ก้าวไกลด้วยการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร้านผลพลอยพอเพียงเพื่อนพึ่งพาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ธนาคารไทยพาณิชย์ บริษัท KCG Corporation จำกัด สมาคมเชฟแห่งประเทศไทย บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด บริษัทสยามพารากอนดีเวล็อปเมนต์จำกัด บริษัทรอยัลพารากอนฮอลล์จำกัด บริษัทโกลเด้นโดนัทประเทศไทยจำกัด และภาคีเครือข่าย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 สิงหาคม 2557 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2557 โดยจะนำผลผลิตข้าวไรซ์เบอร์รี่ และผลิตผลทางการเกษตร รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากผู้ประสบอุทกภัย และจากร้านค้าชั้นนำอีกมากมายมาจำหน่าย ในงานยังมีนิทรรศการให้ความรู้เรื่องข้าวไรซ์เบอร์รี่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบันเทิงจากเหล่าศิลปินต่างๆอีกด้วย ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 น.สำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ 022809578 ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้น การที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ